หลังจากได้ข้อสรุปของการประชุมในเรื่องความขัดแย้งระหว่างคริสเตียนยิวกับคริสเตียนต่างชาติ ได้ข้อสรุป จึงร่างข้อสรุปนั้นเป็นจดหมาย แล้ว แบ่งเป็น2ทีมครับเปาโลศิลาส บาร์นาบัสมาระโกแบ่งเป็น2ทีมครับเอาหนังสือนี้ในข้อสรุป4ข้อ ไปยังคริสตจักรต่างๆครับ นี่ครับเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางรอบที่2ของอาจารย์เปาโลครับวันนี้เราอ่านกันในพระธรรมกิจการบทที่16 17และ18ครับเป็นเรื่องราวของการเดินทางประกาศรอบที่2ของอาจารย์เปาโลและทีม นั่นแหละครับไป รอบนี้ไปไกลกว่ารอบที่แล้ว และ เจอคนหลายคนเจอเพชรหลายเม็ดนะครับที่จะมาร่วมเป็นทีมงานของอาจารย์เปาโลเป็นกำลังสำคัญของพระเยซูคริสต์ในอาณาจักรสวรรค์ที่กำลังแผ่กระจายออกไปโดยข่าวประเสริฐครับและวันนี้ครับเรื่องราวทั้งหมดที่เราอ่านกันไปผม Thanon Sophonwisan จะสรุปให้พี่น้องฟังในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบ1รอบใน1ปีครับเอาละครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามด้วยกันครับ ในบทที่16ครับหลังจากที่ เปาโลนะครับบาราบัสศิลาสบาราสบัส ถูกส่งมายังที่อันทิโอก เอาจดหมายให้กับพี่น้องชี้แจงพี่น้องเรียบร้อยแล้วก็เปาโลนะครับจะไปหาพี่น้องตามเมืองต่างๆที่ได้ประกาศมาครับ จะ ไปครับบาราบัสบอกว่า จะพามาระโกไปด้วยแต่ว่ามีความขัดแย้งกันครับจึงแบ่งเป็น2ทีมฮะ เปาโลศิลาส บาราบัสกับมาระโกฮะ จากนั้นครับในบทที่16นี้ อาจารย์เปาโลขึ้นไปทางเหนือครับ ไปเริ่มต้นเมืองแรก คือเมืองสุดท้ายของการเดินทางรอบแรกการเดินทางรอบแรกนั้นนะครับจบที่ลิสตาเดอร์บีใช่ไหมครับ พอหลังจากนั้นน่ะเขาก็เดินทางย้อนกลับมาทางเดิม ครั้งนี้ครับการเดินทางรอบที่2เริ่มขึ้นอาจารย์เปาโลไปเริ่มต้นที่นั่นเป็นที่แรกครับแล้วพบกับคนคนหนึ่งครับตรงนี้ พระคัมภีร์บอกว่าพบคนหนึ่งคือสาวกของพระเยซูคริสต์ชื่อว่าทิโมธีทิโมธีนะครับมีมารดาชื่อยูนิส มีคุณยายชื่อโลอิตครับ แล้วก็ทิโมธีนั้นอยู่ในการดูแลนะครับปลูกฝังความเชื่อ แบบยิวนะครับ จากคุณแม่และคุณยาย คุณพ่อของทิโมธีเป็นคนกรีกฮะ พอถึงตรงนี้ครับ เราก็ทราบว่า ทิโมธีเนี่ย เป็นคนยิวที่ยังไม่ได้เข้าสุนัต เมื่ออาจารย์เปาโลจะพาทิโมธีไปด้วย เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคในการประกาศข่าวประเสริฐต่อคนยิวเพราะไปที่เมืองไหนเขาจะไปที่ธรรมศาลาก่อนใช่ไหมครับ ธรรมศาลาแล้วเจอพวกยิวและถ้าเขาพบว่าถ้าทิโมธีไม่ใช่เป็นยิวแท้นะครับคือไม่ได้เข้าสุนัตเนี่ย ก็อาจจะเป็นเหตุครับ ทำให้เป็นอุปสรรคเป็นหินสะดุดให้กับพวกคนยิว ในเมืองต่างๆได้ครับ ทิโมธีถูก เหมือนกับว่าบังคับนะครับ ให้เข้าสุนัตเพื่อเป็นประโยชน์ต่อข่าวประเสริฐครับท่านที่รักครับดังนั้นเราเนี่ย ครับเราจะเป็นอะไรก็ได้นะครับถ้าสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ต่อข่าวประเสริฐ หลังจากนั้นครับ เมื่อตอนเริ่มต้นจากอันทิโอกนะฮะไปที่ลิสตาเดอบีขึ้นไปเนี่ย เปาโลไปกับศิลาสครับ แต่พอพบกับทิโมธีและชวนทิโมธีเข้าร่วมทีมเข้าสุนัตเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้ทีมนี้มี3คนแล้วครับเปาโลศิลาสทิโมธี จากนั้น ทั้ง3คนก็ไปตามเมืองต่างๆนะครับตามหนังสือข้อตกลงที่ทางอัครทูตแห่งเยรูซาเล็มสั่งเขาไว้ครับ ปรากฏว่าคริสตจักรทั้งปวงที่ไปเยี่ยมเยียนนั้นโอ้โหปรากฏว่าความเชื่อเข้มแข็งขึ้นครับเพราะว่า คนต่างชาติไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรแล้วครับที่จะเข้ามาเป็นคริสเตียนนะครับเพราะความรอดนั้นเป็นพระคุณไม่ใช่เพราะการเข้าสุนัตไม่ใช่เพราะเป็นการทำดีนะไม่ใช่เพราะความประพฤติแต่เป็นพระคุณพระเจ้าที่ให้พวกเขาได้รอดนะคนต่างชาติจึงเข้ามาและคริสตจักรเองนะครับก็มีความเชื่อเข้มแข็งคริสตสมาชิกก็เพิ่มมากขึ้นทุกๆวันครับพี่น้องครับหลังจากนั้นฮะ อาจารย์เปาโลเองนะครับ ก็มีความตั้งใจฮะมีเป้าหมายว่าจะขึ้นไปเหนือครับ ไปที่ไหนครับ ไปแคว้นมีเซียไปบิทิเนียฮะ เพราะก่อนหน้านี้อาจารย์เปาโลนะครับไปที่ฟิลิเจียไปกาลาเทียเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะขึ้นเหนือไปฮะถ้าพี่น้องดูแผนที่นะครับก็คือแผนที่ตรงกลางที่เป็นสีชมพูนะครับกับสีม่วงนะครับทางเหนือขึ้นไปนะ จะไปฮะแต่ปรากฏว่าพอถึงที่นั่นครับ จากมีเซีย นะครับย้อนมาทางฝั่งขวามือนะพี่น้องเห็นภาพไหมครับผมมีลูกศรชี้ให้พี่น้องดูและเมืองโตรอัสตรงนั้นนะครับ พอถึงโตรอัสปุ๊บเนี่ยตอนกลางคืนครับอาจารย์เปาโลเห็นนิมิตว่าเป็นชาวมาซิโดเนียเปาโลบอกว่าขอให้มาช่วยที่แคว้นมาซิโดเนียด้วย พอเห็นอย่างนั้นปั๊บนะครับนิมิตอย่างนั้น ก็จึงไปมาซิโดเนียทันทีครับเพราะเขาแน่ใจครับเปาโลแน่ใจว่าพระเจ้าทรงเรียกเขาให้ไปมาซิโดเนีย แต่มีความสงสัยนิดหนึ่งครับว่าในความฝันนั้นอาจารย์เปาโลรู้ได้ไงว่าคนนี้เป็นคนมาซิโดเนียในความฝันเขาพูดอย่างนั้นว่าโอ้ยฉันเป็นคนมาซิโดเนียนะมาหาฉันหน่อยแต่ว่าลักษณะการแต่งกายของคนมาซิโดเนียนะครับมีลักษณะพิเศษคือหมวกครับการสวมหมวกนะครับที่เป็นลักษณะเฉพาะของคนมาซิโดเนียรู้เลยว่านี่เป็นมาซิโดเนียครับ มาหลังจากที่เปาโลเห็นนิมิตที่ไปมาซิโดเนียแล้วนะครับ ก็ ขึ้นเรือครับข้ามไปยังเกาะครับไปที่เมืองเนอาบุรีหรือเนอาโพลิสนะฮะ ไปที่นั่นนะแล้วออกจากที่นั่นไปที่ฟิลิปปี ที่ฟิลิปปีนี่แหละครับมีเหตุการณ์หลายอย่างเพราะฟิลิปปีเนี่ยเป็นเมืองหลวงเมืองเอกของแคว้นมาซิโดเนียเลย นะฟิลิปปีนะครับเป็นอาณานิคมของโรมันครับ อาจารย์เปาโลพักอยู่ที่นั่นหลายวันนะ และในวันสะบาโตก็ออกจากประตูเมืองไปยังฝั่งแม่น้ำและเข้าใจว่ามีที่สำหรับอธิษฐานครับอาจารย์เปาโลจะไปอธิษฐานปรากฏว่าพบกับผู้หญิงมาประชุมอยู่ที่นั่นครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่ให้ความสนใจต่อพระเจ้าพระเจ้ามากตั้งใจฟังอาจารย์เปาโลมากเลยครับผู้หญิงคนนั้นชื่อลิเดียครับลิเดียเป็น กำลังสำคัญอย่างมากในเมืองฟิลิปปีฮะ ลิเดียคนนี้มาจากเมืองที่ยาติราครับเป็นคนขายผ้าสีม่วงเป็นคนมีฐานะเลยทีเดียวนะครับเป็นคนเชื่อพระเจ้าพระยาเวห์ นะครับพอลิเดียมาฟังคำสอนก็เปิดใจนะครับต้อนรับพระเยซูคริสต์และก็ปรากฏว่าไม่เพียงแต่เธอเท่านั้นนะครับ แปรปราบใจกับข่าวประเสริฐ ชื่นชมยินดีกับข่าวประเสริฐเธอก็ไปบอกคนในครอบครัวเธอนะครับมาเชื่อและเธอก็รับบัพติศมาไม่เพียงเท่านั้นนะฮะ เธอก็เห็นว่าอาจารย์เปาโลเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เธอจึงเชิญอาจารย์เปาโลนะครับไปพักที่บ้านเพื่อจะดูแลผู้รับใช้พระเจ้าในภารกิจแห่งข่าวประเสริฐที่เมืองฟิลิปปีครับโอ้พี่น้องที่รักครับ คนที่รักพระเจ้าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยให้การงานข่าวประเสริฐนั้น นะสามารถกระจายออกไปได้ถึงแม้ตัวเองไม่ใช่ผู้รับใช้นะครับเป็นนักธุรกิจ นะ ก็ ช่วยให้ผู้รับใช้นะครับคืออาจารย์เปาโลสามารถอำนวยความสะดวกให้อาจารย์เปาโลนะสามารถทำงานได้ในฟิลิปปีได้เป็นอย่างดีครับโดยการให้นะครับบ้านที่พักอาศัยในการทำภารกิจครับ กับทีมกำลังจะออกไปที่ฐานนะฮะ ปรากฏว่าพบกับทาสสาวคนหนึ่ง ทาสคนนี้มีความสามารถพิเศษเพราะเนื่องจากว่ามีผีตนหนึ่งครับที่มีความสามารถในการพยากรณ์ในการทำนายทายทัก ก็สิงอยู่ในผู้หญิงคนนี้ครับผู้หญิงคนนี้เจอใครก็แล้วแต่เขาจะทักถึงเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปในชีวิตเขาเป็นใครในผู้หญิงทาสคนนี้จะรู้หมดเพราะว่าผีตัวนี้นะครับร่วงรู้ฮะ ปรากฏว่าพอพบจันเปาโลครับบอกเลยครับว่า คนเหล่านี้เป็นทาสเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าสูงสุดมาประกาศทางรอดแก่พวกท่าน ไปตรงไหนก็เดินตามไปแล้วก็พูดแบบนี้ฮะพระคัมภีร์บอกว่าทำแบบนี้หลายวันหลายวันอาจารย์เปาโลทุกข์ใจแต่สำคัญที่สุดรำคาญใจครับ ท่านที่รักครับ ทาสสาวนะที่มีผีเข้าสิงเนี่ยพูดถูกไหมครับ ว่าคนเหล่านี้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าสูงสุด มาประกาศทางรอดกับพวกท่าน พูดถูกไหมครับพูดถูกครับ พูดเรื่องจริงฮะแต่ทำไมอาจารย์เปาโล จึงสั่งให้ผีออกจากผู้หญิงคนนี้ ท่านที่รักครับ ข่าวประเสริฐ ไม่ใช่เรื่องของผีครับ แต่เป็นเรื่องของคนของพระเจ้าที่จะประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้าใช้พวกเราครับพระเจ้าไม่ใช้ผีฮะพี่น้องเห็นไหมครับพระเจ้า นะผีมันยังพูดได้ใช่ไหมครับ ทูตสวรรค์พระเจ้าก็ใช้ได้ แต่พระเจ้าใช้เราครับในการประกาศข่าวประเสริฐหลังจากที่เปาโลรำคาญใจสั่งว่าจงออกไปในพระนามพระเยซูผีตนนั้นก็ออกทันทีเลยนะฮะ พอออกไปแล้วเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นก็สิ้นฤทธิ์แล้วครับไม่มีอำนาจไม่มีความสามารถในการทำนายทายทักโชคชะตาราศีพยากรณ์เรื่องราวต่างๆความเป็นมาเป็นไปของคนอีกต่อไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับเจ้านายเขาครับนายทาสของผู้หญิงคนนี้ครับ เสียผลประโยชน์ฮะเงินที่เคยจะได้จากการทำนายทายทักโชคชะตาราศีตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ จึง จลาจลครับ แจ้งข้อกล่าวหาอาจารย์เปาโลกับศิลาสที่ผู้ว่าราชการเมืองฮะ ให้มาจับเปาโลและศิลาสและบอกว่าพวกนี้เป็นคนยิวก่อความวุ่นวายในเมืองเรา นะ เอ๊ะแสดงว่า เมืองนี้ไม่ค่อยชอบยิวหรือเปล่าเป็นไปได้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วยิวศาสนายิวก็เป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายของโรมันนะครับแต่ว่าพอบอกว่าคนยิวมาก่อความวุ่นวาย สอนธรรมเนียมที่ชาวโรมันไม่ควรรับ ปรากฏว่าฝูงชนที่เมืองฟิลิปปีก็ลุกฮือครับพร้อมที่จะเล่นงานเปาโลศิลาสทันใดนั้นครับผู้ว่าราชการเมืองก็เห็นว่าไม่ดีแล้วเดี๋ยวจลาจลจะเป็นการลุมสกรรมกันลุมประชาทัณฑ์กันจนตายก็ดึงคอเปาโลศิลาสมานะครับแล้วก็เฆี่ยนนะครับเฆี่ยนหลายทีเลยทีเดียว จากนั้นก็โยนให้นายคุกครับ นายคุกก็จับไปขังคุก พี่น้องครับ นายคุกก็พาเปาโลศิลาส ขังไปในห้องชั้นในนะครับห้องชั้นในที่นี้เหมือนกับคุกที่ขังเดี่ยวนั่นนะครับ ไปอยู่ในห้องนั้นเลยฮะใส่คือนะครับที่เท้าอย่างแน่นหนาทีเดียวทางมาที่เนี่ย มี3คนนะ เปาโลศิลาสทิโมธี แต่จากตอนนี้เราไม่เห็นทิโมธีแล้วครับทิโมธีหายไปไหน พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าทิโมธีไปทำอะไรที่ไหนครับแต่เราเชื่อว่าทิโมธีน่าจะได้รับมอบหมายงานอะไรบางอย่างและออกไปทำงานนั้น แต่พอขังคุกอยู่ที่นั่นครับเปาโลและศิลาสทำอะไรครับ เขายังมีความชื่นชมยินดีอยู่คนติดคุกทำไมชื่นชมยินดีนมัสการอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้านะครับปรากฏว่า ในคุกนั้นนะครับมีนักโทษหลายคนที่กำลังฟังอยู่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าในคุกนั้น นักโทษต้องได้ฟังข่าวประเสริฐจากอาจารย์เปาโลแน่นอน แน่นอนครับ ปรากฏว่าพระเจ้าพระองค์ทรงรับรองการนมัสการนะครับผู้รับใช้พระองค์ คุกสะเทือนเลื่อนลั่นนะ สะเทือนเลื่อนลั่นเลยครับประตูทุกบานเปิดหมดครับเครื่องจองจำของอาจารย์เปาโลหลุดหมดเลย และเวลานั้นเป็นกลางคืนครับไฟมันมืดดับหมดนะ นายคุกบอกว่าตื่นขึ้นมาเห็นประตูเปิดอยู่ครับคิดว่านักโทษหนีไปแล้ว พอการสะเทือนเลื่อนลั่นใช่ไหมครับนายคุกก็วิ่งมาดูเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นปรากฏประตูคุกเปิดอ้าซ่าเลยนะครับ แน่นอนแล้วนักโทษหนีไปหมดแล้วนะ ทำยังไงดี ก็หมายว่าถ้าจะมีชีวิตอยู่ เขาต้องถูกประหารเพราะอะไรครับเจอมาตรา157ครับบกพร่องหน้าที่ฮะบกพร่องในหน้าที่ ก็ชักมีดมาจะแทงตัวเองตายครับ นะครับ เราเชื่อกันว่านะครับนักวิชาการเชื่อกันว่า กฎหมายของโรมในเวลานั้นเป็นกฎหมายที่เข้มงวดและรุนแรงมาก ถ้า ใครบกพร่องในหน้าที่นะครับไม่เพียงแต่โทษที่ตัวเองโดนได้รับนั้นนะครับครอบครัวอาจจะต้องรับโทษเหล่านั้นด้วย นายคุกเลยต้องตัดช่องน้อยแต่พอตัวครับก็เลยฮะตัดสินใจจะฆ่าตัวตายครับขณะเงื้อดาบมาจะแทงตัวเองตายนั้น เปาโลบอกช้าก่อนช้าก่อนอย่าทำร้ายตัวเองเลยเรายังอยู่ที่นี่กันหมดทุกคนจากนั้นนายคุกก็จุดไฟครับเปิดไฟนะโอ้โหก็ดีใจครับวิ่งเข้าไปหมอบกราบที่เปาโลและศิลาสครับ ดังนั้นครับ เราเห็นว่านายคุกครับ เอาเปาโลออกมาครับ ดูแลทำแผลนะและบอกเปาโลว่าจะทำอย่างไรตัวท่านเองจะได้รับความรอดครับเปาโลศิลาสบอกว่าจงวางใจในพระเยซูองค์พระเจ้าท่านและครอบครัวจะรับความรอดครับจากนั้นนะครับ นายคุกก็พาเปาโลไปที่บ้านครับล้างแผลที่ถูกเฆี่ยนแล้วก็ปรากฏว่าทั้งนายคุกเอง พร้อมกับทุกคนในครัวเรือนนะครับในครัวเรือนรวมทั้งคนใช้ด้วยก็รับสมาครับ แล้วก็นำทั้งสองคนเข้าบ้านจัดแจงเรียมนะครับปรากฏว่าปิติยินดีนะครับในสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำ หลังจากนั้นครับตอนเช้าฮะ ผู้ว่าราชการเมืองจึงสั่งเจ้าหน้าที่บอกว่าไปปล่อยสองคนนั้นเสียครับ นายคุกจึงบอกว่าโอ้ท่านผู้ว่าราชการเมืองปล่อยท่านแล้วดีใจด้วยนะออกมาเถอะ เปาโลบอกว่า ท่านเฆี่ยนเราในสัญชาติคนสัญชาติโรมันต่อหน้าคนทั้งหลายก่อนตัดสินความแล้วมาขังเราไว้ในคุกเนี่ยแล้วจะไล่เราออกอย่างลับๆอย่างนั้นเหรอพี่น้องครับการที่เฆี่ยนตีคนโรมันนะครับโดยที่ไม่มีการไต่สวนเป็นความผิดนะครับ เป็นความผิดผิดกฎหมายของจักรวรรดิโรมัน ดังนั้นผู้ว่าราชการเมืองรู้อย่างนั้นว่าตัวเองตีคนสัญชาติโรมันโดยที่ไม่มีการไต่สวนตายแล้วตกใจครับนะอาจจะหลุดจากตำแหน่งก็ได้ เขาจึงทำไมครับปราณีประนอมหาทางครับกับอาจารย์เปาโลครับแล้วก็ทั้งสองคนก็ออกจากคุกได้ ออกจากคุกได้อย่างสง่าผ่าเผยแล้วกลับไปที่ลิเดียครับเมื่อพบพี่น้องก็หนุนใจพี่น้องแล้วก็เดินทางต่อไปครับ พอถึงกิจการบทที่17ครับอาจารย์เปาโลและศิลาส ไปที่เทสะโลนิกาครับ ไปที่นั่นก็เป็นธรรมเนียมครับก็ต้องไปธรรมศาลาของคนยิวก่อนเปาโลก็เข้าไปธรรมศาลาครับแล้วก็นำพระคัมภีร์ข้อความต่างๆในคำพยากรณ์ในพันธสัญญาเดิมนะครับนำมาตอบโต้กับพวกรับบีพวกธรรมจารย์หรือคนยิวที่อยู่ที่นั่นนะครับอาจารย์เปาโลอยู่ที่นั่น3 สัปปาโตครับ มากกว่า3 สัปดาห์นะฮะ อาจารย์เปาโลอธิบายแล้วก็พิสูจน์ครับเกี่ยวกับ ที่พระเยซูคริสต์จำเป็นต้องทนทุกข์และเป็นขึ้นจากความตาย และบอกว่า พระเยซูคริสต์พระองค์นี้แหละครับคือพระเมสสิยาฮะ ดังนั้น คนที่ได้ยินได้ฟังบางคนเห็นด้วยบางคนเห็นต่าง ครับ แต่ปรากฏว่าการตอบสนองไปอยู่ที่คนต่างชาติครับคนกรีกฮะ แล้วก็บรรดาผู้หญิงที่มีอิทธิพลเนี่ย ก็เชื่อในพระเยซูคริสต์ปรากฏว่า หลังจากที่มีคนกรีกเชื่อไอ้พวกคนยิวครับก็มีความอิจฉาริษยาครับ ก็ไปนำพวกคนพาลนะฮะ รวมกันเป็นกลุ่มฮะ นำจลาจล ไม่พอใจในสิ่งที่อาจารย์เปาโลสอนนะสร้างความวุ่นวายสร้างความแตกแยกในธรรมศาลาในกลุ่มพี่น้องคนยิว แบ่งกันเป็นสองฝักสองฝ่ายคนหนึ่งเชื่อในสิ่งที่อาจารย์เปาโลพูดอีกฝ่ายหนึ่งไม่เชื่อและบอกว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยนะเข้าข่ายหมิ่นพระเจ้า ก็ขอความวุ่นวาย ยาโสนครับ ยาโสนเป็นคนหนึ่งฮะรับรองพวกอาจารย์เปาโลไว้ แล้วก็ บอกว่า พวกนั้นก็กล่าวหาสร้างข้อกล่าวหาเท็จขึ้นมาฮะบอกว่า อาจารย์เปาโลเนี่ยนะครับกำลังยกคนหนึ่งแล้วบอกว่ามีกษัตริย์อีกองค์หนึ่งครับมาแทนซีซ่าคือเยซูครับนี่คือข้อหาเท็จครับ พอเป็นข้อหาแบบนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองมันไม่ใช่เรื่องศาสนาแล้วนะฮะ พวกผู้นำผู้ปกครองก็ร้อนใจครับ ก็เลยไปจับตัวยาโสนมานะแล้วก็เรียกค่าประกันจากยาโสนฮะ พี่น้องที่เป็นผู้เชื่อครับก็คิดว่า อาจารย์เปาโลกับศิลาสอยู่ไม่ได้แล้วเทสะโลนิกา พี่น้องครับเดี๋ยววันนี้เราจบ พระธรรมกิจการบทที่18ข้อ11แล้วนะครับวันพรุ่งนี้ครับเราจะไปดูเรื่องราวต่างๆในเทสะโลนิกานะครับในจดหมายฝาก1เทสะโลนิกาครับมาดูเรื่องราวต่างๆว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆในเทสะโลนิกานะครับจากนั้นมาดูครับ อาจารย์เปาโลครับถูกพี่น้องส่งไปที่เมืองเบโรอาห่างกันประมาณสัก70กิโล70นะฮะ ที่นั่นครับก็ไปที่ธรรมศาลาเหมือนกันแต่ว่ายิวที่เมืองนี้แตกต่างกับเมืองเทสะโลนิกาแตกต่างกันมาก แตกต่างกันเรื่องอะไรครับ พี่น้องนะครับคนยิวที่อยู่ที่เบโรอาเนี่ย เป็นคนที่ อันแรกเลยนะครับ เขาต้อนรับพระวจนะนะฮะ รับพระวจนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ พระคัมภีร์บอกว่ารับพระวจนะด้วยความอยากรู้ครับ และอะไรครับเขาก็ตรวจค้นพระคัมภีร์ทุกวัน รับพระวจนะด้วยความอยากรู้หมายความว่าไงมีความกระตือรือร้นนะครับมีความสุภาพนะแล้วก็รับเป็นเหมือนดินดีที่รับพระวจนะพระเจ้า ตรวจค้นพระคัมภีร์ทุกวันหมายความว่าไงฮะสิ่งที่อาจารย์เปาโลเล่ากล่าวเป็นพยานฝ่ายพระเยซูคริสต์ก็นำดูคำพยากรณ์ต่างๆในพันธสัญญาเดิมเนี่ยในพระธรรมอิสยาห์ก็ดีนะครับเอามาดูซิว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโลเนี่ยพูดจริงหรือเปล่าครับ จากนั้นอาจารย์เปาโลก็มาที่ เอเธนครับรอฮะทิโมธีศิลาสเดี๋ยวจะตามมา พออยู่ที่นี่ครับมองไปทางไหนก็เห็นแต่ รูปปั้น รูปเคารพเทพต่างๆครับมีเยอะมากเลย รู้สึกหงุดหงิดใจรู้สึกว่ารำคาญใจแล้วก็เป็นทุกข์ใจว่าทำไมที่นี่ไม่รู้จักพระเจ้าเที่ยงแท้ อาจารย์เปาโลเลยไปที่ ธรรมศาลาเหมือนเดิมครับไปเจอพวกยิวแล้วก็ถกปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้กับพวกยิว ครับปรากฏว่ามีปรัชญาเมธีคือเป็นนักปราชญ์ฮะ พวก เอปิโคเรียน พวกเอปิคูเรียนพวกนี้เป็นพวกประเภทไหนครับ เป็นพวกสนับสนุนปรัชญาเกี่ยวกับเรื่อง ความสุขทางด้านร่างกายครับ สนับสนุนแนวคิดเรื่องสุขนิยมฮะนิยมความสุขฮะ กินดื่มรื่นเริงสำเริงสำราญใน รูปรสกลิ่นเสียง ตัณหาราคะนะครับแล้วก็เปลือกนอกเนี่ยหุ้มด้วยหลักปรัชญาดูเป็นเหมือนมีความรู้แต่ข้างในเป็นไงครับ โอ้ชอบครับการสำเริงสำราญทางด้านร่างกายนะ กับอีกพวกหนึ่งสโตอิกฮะสโตอิกพวกนี้ก็มาหาอาจารย์เปาโล มาเพื่ออะไรครับ พวกนี้นะเป็นพวกที่ปฏิเสธตนเองครับ พวกเขาพยายามที่จะบรรลุถึงพื้นฐานของชีวิต ด้วยการฝึกวินัยตนเอง นะครับ ทั้งสโตอิก ทั้งเอปิคูเรียนเป็นตัวแทนครับของคนที่ไม่เอาพระเจ้า นะครับคนพวกนี้มาเผชิญหน้าอาจารย์เปาโลแล้วบอกว่าอาจารย์เปาโลนี่จะเป็นไง พูดเพ้อเจ้อครับ พูดเพ้อเจ้อ จากนั้นบางคนบอกว่า คนนี้อาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นคนที่นำเรื่องราวของพระต่างชาติเข้ามาเผยแพร่ในเอเธนดังนั้นพวกเขาจึงนำอาจารย์เปาโลไปที่สภา อาเรโอปากัสครับเพราะสภานี้เขาจะถกเถียงกันเรื่องปรัชญาใหม่ๆเอามาขบคิดกันครับว่าเรื่องราวใหม่ๆเหล่านี้มันเป็นยังไงนะ ก็ไปครับที่สภาโอเรปากัสครับ อาจารย์เปาโลก็เลยได้ทีครับก็เลยบอกว่าเราเดินไปรอบๆเมืองนี้เห็น แท่นบูชาที่พวกท่านเขียนว่าแด่พระเจ้าที่ไม่รู้จักวันนี้ข้าพเจ้ามาเพื่อจะบอกท่านว่า พระเจ้าที่ท่านไม่รู้จักแต่ท่านยังนมัสการอยู่นั้นคือพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งทั้งปวงพี่น้องครับอาจารย์เปาโลเล่าเรื่องราวพระลักษณะพระเจ้า10ประการว่าพระเจ้าหนึ่งเป็นพระผู้สร้างครับ พระองค์ทรงสร้าง สิ่งทั้งปวงสองพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ นะครับและแผ่นดินโลก พระองค์ทรงอันที่สามพระองค์เป็นพระเจ้าที่ไม่ได้สถิตในสิ่งที่มนุษย์สร้างครับ อันที่สี่ครับพระองค์ไม่ต้องการให้มนุษย์มาปฏิบัติพระองค์ อันที่ห้าครับพระองค์เป็นเจ้าชีวิตครับประทานชีวิตและลมหายใจให้กับมนุษย์ทุกคน6ครับพระองค์ทรงสร้างมนุษย์และพระองค์ทรงให้มนุษย์ อยู่ตามเขตแดนต่างๆ7ครับ พระองค์บอกว่า พระองค์เป็นพระเจ้าที่อยู่ใกล้ครับพระองค์มีชีวิตและไหวตัวอยู่ในพระองค์ คือพระองค์อยู่ใกล้ พระองค์เป็นพระเจ้าที่อยู่ใกล้ครับ อันที่8ครับพระองค์บอกว่าเราทุกคนเป็นเชื้อสายของพระเจ้า ครับ อันที่9บอกว่า มนุษย์ทุกคนนะครับต้องมีการพิพากษาครับ นะครับ และ พระเจ้าสั่งให้มนุษย์ทุกคนไว้กลับใจครับคำสั่งของพระเจ้าคือให้มนุษย์กลับใจนี่คือ10ลักษณะที่เราเห็นในพระธรรมตอนนี้ครับบางคนพอได้ยินแล้วก็หัวเราะเยาะเย้ยเรื่องการเป็นขึ้นจากความตาย เปาโลจึงทำไมครับจากพวกเขาไปแต่ มีคนที่ได้ยินได้ฟังแล้วเชื่อนะครับเป็นสมาชิกในสภา อาเรโอปากัสนั่นแหละครับ เชื่ออาจารย์เปาโลแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับชื่อดามาริสติดตามอาจารย์เปาโลไปครับ ใช่ไหมฮะ อาจารย์ครับอาจารย์เปาโลมาจากเอเธนและจะไปโครินธ์ และที่นั่นอาจารย์เปาโลพบกับ อาควิลลาและปริสลาครับสองสามีภรรยาที่เป็นคนยิวนะฮะ ไปอยู่ที่กรุงโรมแต่ ถูกจักรพรรดิคาริอัส ให้ออกจากกรุงโรมมาฮะ แล้วเขาก็มาอยู่ที่โครินธ์ ปรากฏว่าทั้งสองคนเป็นคนยิวแต่ชื่อเขาเป็นคนอิตาลีเลยนะฮะเป็น ปริสลาควิลลานี่ชื่ออิตาลีจ๋าเลย ทั้งสองคนนะครับก็ทำงานร่วมกันทั้งสองคนนี้มีอาชีพทำเต็นท์เย็บเต็นท์ อาจารย์เปาโลก็อาศัยอยู่กับเขานะครับเพราะว่าในช่วงอายุหนึ่งอาจารย์เปาโลเคยฝึกเรื่องราวกับการเย็บเต็นท์ทำเต็นท์มาจึงอยู่ด้วยกันใช้อาชีพนี้ในการเลี้ยงดูตัวเองในการทำภารกิจแห่งข่าวประเสริฐอาจารย์เปาโลอยู่ที่นั่นครับ ทุกวันสปาโต อาจารย์ชักชวนพวกยิวพวกกรีกให้เชื่อครับที่โครินธ์นั้นปรากฏว่ามีหลายคนมาเชื่อ จากนั้นครับทั้ง สิลาสและทิโมธีก็ตามมาสมทบครับ อาจารย์เปาโลทุ่มเทมากกับการประกาศพระวจนะ ว่าพระเมสสิยาคือพระเยซูคริสต์ ครับ มีหลายคนต่อต้านไม่ต่อต้านเปล่า ต่อต้านอย่างหยาบช้านะครับพูดไม่ดีกับอาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลจึงต้องสะบัดผงคลีและบอกว่าโทษที่ต้องรับท่านต้องรับผิดชอบเองข้าพเจ้าไม่มีโทษที่ต้องรับแล้ว จากนั้นครับอาจารย์เปาโลไปพบกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า ทีทิอัสยุคทัสครับหรือตีตัสยุคทัส คนนี้เป็นคนนับถือพระเจ้าบ้านเขาอยู่ติดธรรมศาลาเลยครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งชื่อคิปปัสคิปปัสนี่เป็นในธรรมศาลาก็มาเชื่อพระเจ้า ปรากฏว่ามีชาวโครินธ์หลายคนมาฟังอาจารย์เปาโลแล้วเชื่อครับว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโลพูดเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์นั้นเป็นเรื่องจริงก็เชื่อครับเชื่อและทำไมครับรับบัพติศมาครับ แล้วหลังจากนั้นพระเจ้าก็ทรงเมตตาให้นิมิตอาจารย์เปาโลบอกว่า อย่ากลัวนะอย่ากลัวกล่าวต่อไปอย่านิ่งอย่าหยุดไหมครับเพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราท่านที่รักครับ หลายครั้งเราเจอการต่อต้านพระเจ้าจะมาให้กำลังใจเราครับ ให้เรากล่าวต่อไปให้เราทำภารกิจของพระองค์ต่อไปภารกิจแห่งข่าวประเสริฐอย่าหยุดครับอย่าหยุดอธิษฐานอย่าหยุดประกาศอย่าหยุดเป็นพยาน พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าอยู่กับเราจะไม่มีใครสามารถต่อต้านเราได้และปรากฏว่าอาจารย์เปาโลนะครับอยู่ที่บ้านของยุคทัสติตัสเนี่ยนะครับ อีกเป็นปีนะครับ1 ปี 6 เดือนอยู่ที่นั่นทำภารกิจในข่าวประเสริฐที่เมืองโครินธ์ นะครับ แล้วหลังจากนั้นอาจารย์เปาโลก็กลับไปที่อันทิโอก เป็นการจบครับ การเดินทางรอบที่2ของอาจารย์เปาโลครับ เอาละครับพี่น้องที่รักครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ เราจะแวะไปที่เทสะโลนิกาครับเป็นที่แรกที่อาจารย์เปาโลไปแล้วเราไปดูครับที่นั่นมันเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างในจดหมายฝาก1เทสะโลนิกาครับวันพรุ่งนี้เราพบกันครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ